เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดี
Chegou a hora, solta o som.
นะครับยินดีต้อนรับสู่ FooartGaming
Chegou a hora,
Channel Free Fire วันนี้นะครับเราจะแข่ง
solta o som.
Garena Free Fire Advance นั่นเองส่วนแจกโค้ดก็ทำพรุ่งนี้ได้ไหมผมไม่ทันนะไม่ทัน ไม่ทันจริงๆทุกคนเออไม่ทันนี่นะครับ
Chegou a hora,
ผมก็จะมา
solta o som.
สอนนะครับ ก็คือไม่ใช่ ผมจะมารีวิวปืน
Solta o som.
อ่า
Chegou a hora,
นี่เดี๋ยว เราไปดูกันเลยครับ
solta o som. Chegou a hora,
เราไปดูกันเลย
solta o som.
เดี๋ยวแฮกแฮกก่อนให้มันเข้าเร็วแฮกก่อนนี่แฮกอีกเปล่าครับเปล่าครับไม่ได้แฮกถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนนี่นะครับผมเอาไปซื้ออโลกกับกับมุโคบุกลังมุโคบุกลังใช้เหรียญหนึ่งหรือว่าเพชรเดียวก็ได้นี่มาเลยปืนใหม่อะไรนะเกียร์เลยนะ จี สามหกเออ จี สามหกนี่มันจะมีโหมดอยู่ด้านบนนี้นะครับเป็นกูปืนกลกับกับสมดุลถ้าสมดุลเหมือนเหมือนปืนไรเฟิลปืนไรเฟิลแต่ถ้าปืนกลนี่คือก็คือปืนกลเบานั่นแหละนี่ปืนกลเล็กหรือปืนกลเบาอือนี่ปังอืมเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูว่าปืนนี้จะเก่งหรือจะกากแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะมันก็จะเจอคนว่าเอาสมดุลนี่แหละทุกคนไหนวะยังไงเสียงเบามากมาว่าใส่มันไม่ได้ยินเลยเออโอ้ยแหลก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 เอ้ยช่วยด้วยช่วยไม่ได้เออผมตายผมตายเนี่ยนะเฮ้ยโอ้โหมันจะมันจะยิงผมน้ำไม่มันจะรีบยิงผมไปไหนวะเนี่ยผมผมผมดูตอนนี้ยังอยู่ระยะใกล้ไกลนะครับใกล้ยังไม่มีเสียงไม่ไห ดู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  โอ้ย ฆ่าใครไม่ได้สักคนเลยเอื้อตาย เฮ้ย ยังไม่ตายนี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อาดัมอาดัม บาวัน ดูนี่ว่าดูนี่ว่า เออดีกว่า อย่างเร็ว เอ้ยเอ้ย อีบาป ให้อ่านถูกไหมก็ไม่รู้ ถ้าอ่านไม่ถูกก็ขอโทษครับ ไอ้ วิ่งไปเลย เออ เฮ้ย โอ้ สำหรับนี้ก็บายบายนะเอ้ยไม่ใช่ ไปไม่ไปเลย นี่นะครับมันจะอยู่ในเซิร์ฟ Free Fire Advance แต่ไม่รู้ กูไม่มีเสาแล้ว ว่าทำหน้าปกติ ดูที่มันโซนนี้มันมีใครอยู่บ้าง ราคาอย่างละหนึ่งเพชร ไม่ค่อยมีอ่ะ เออบ้านตรงนี้ออกไปแล้วฮะ สนามอะไร ฮะ ทะลุคู่กับอะไร อ๋อ เปลี่ยนมันเครื่องแล้ว อ๋อ <laughs> มีอะไรเปลี่ยนใหม่มั้ง เขาร่วมนะ อันนั้นใครที่อยากเข้านะครับตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนแล้ว ฮัลโหล อุ้ยอีที่มันใส่กล้า นี่นี่นี่ เอาหมัดตอกกิน น้ำน้ำมันน้ำมาน้ำมาน้ำ อู้อู้ แตก อืม เฮ้ยมันตายอ่ะ โอ้ย ตก สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ